สวัสดียามเช้าค่ะ ช่วงนี้จังหวัดเชียงรายมีฝนตกติดต่อกันหลายวันเลยนะคะ เช้าวันนี้หงกับพี่ใหญ่จะไปใส่บาตรพระภิกขุที่วัดป่าตถตาร่องบัวทองค่ะ อันนี้เราก็ขับรถออกจากในเมืองนะคะ ระหว่างทางมีฝนตกตลอด คิดว่าวันนี้คงจะตกทั้งวันนะคะ กัลยาณมิตรที่อยู่ทางบ้านนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ ช่วงนี้ฝนตกยุงเยอะ คนเป็นไข้เลือดออกก็เยอะมากค่ะ
เข้าสวนพ่อ
ค่ะ ร่วมอนุโมทนาสาธุสาธุด้วยกันนะคะ และขอเชิญชวนกัลยาณมิตรรวมถึงผู้ศรัทธาที่มีความประสงค์จะร่วมถวายทาน จาคะระความตนีสามารถโอนเข้าเลขที่บัญชีของวัดได้เลยนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยการบิณฑบาตของภิกขุก็ค่อนข้างลำบากค่ะ สาธุสาธุ